วันที่ 23 สิงหาคม 2568 ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติคลอง 4 จังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีเปิดโครงการแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุบึงยี่โถสูงวัยเกม ประจำปี 2568 ขึ้นอย่างอบอุ่นและเป็นกันเอง ในพิธีเปิดครั้งนี้นายสุเทพ ด้วงเงินปลัดเทศบาลเมืองบึงยี่โถได้ให้เกียรติกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการโดยมีนายรังสรรค์นันทกาวงศ์นายกเทศมนตรีเมืองบึงยี่โถเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลเมืองบึงยี่โถคณะผู้บริหารส่วนราชการเจ้าหน้าที่เทศบาลและพี่น้องประชาชนเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยรอยยิ้มความสุขและเสียงหัวเราะจากเหล่าผู้สูงอายุที่มาร่วมกิจกรรมแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคีไม่ว่าจะเป็นกีฬาพื้นบ้านกีฬาเชื่อมสัมพันธ์และกิจกรรมสันทนาการต่างๆ ที่สร้างความสนุกสนานและยังเป็นการส่งเสริมสุขภาพร่างกายและจิตใจให้ผู้สูงอายุมีพลังใจที่เข้มแข็ง เทศบาลเมืองบึงยี่โถขอขอบคุณทุกภาคส่วนทั้งผู้สูงอายุครอบครัวชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ร่วมกันสร้างบรรยากาศแห่งความสุขความอบอุ่นและความสามัคคีในวันนี้
เราจะชนะ เราจะชนะ Buengyitho สู้เพื่อชุมชนของเรา